สวัสดีครับ กลับไปให้กับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลยฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ 2 ครับ เหมือนที่พูดเสมอฮะ ตอนนี้เรามีทั้งในส่วนของ Super Sub Break Super Sub Playground เพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างสำคัญจริงๆ เพราะว่ามันจะบอกว่า Open Chat ของตัวร้านคืออันไหน Open Chat ของการเบรกคืออันไหน เพจไหนมีไว้ทำอะไร ถ้าอยากจะเข้าร่วมเบรกอยากจะรู้โปรโมชั่นต้องเข้าไปที่ไหน ช่วงนี้เราแจกอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างมันบอกทั้งหมดเลยอันนี้ซุปสำคัญจริงๆเพราะว่าไม่อยากให้พลาดในส่วนของที่เราแจก ไม่อยากให้พลาดในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ แล้วเหมือนที่บอกครับ ปีนี้ปี 2025 เรามีกิจกรรมเยอะเลย ไม่ถามว่าไม่ใช่แค่ในส่วนของ Trade Day 2025 นะครับ แต่ว่าจะมีกิจกรรมอื่นๆอย่างที่ร้านเอ่ย meet and greet อะไรอื่น เยอะแยะมากมายแล้วเพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างสำคัญจริงๆ ย้ำทุกครั้งเลยขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ทำอะไรฮะทำมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ถึงแม้เขาเรียกว่าอะไรยอดวิวอาจจะน้อยกว่าคอนเทนต์ประเภทอื่น แต่ว่าคนก็ยัง request ให้ทำบ้างก็คือในส่วนของ Monthly Update เราจะได้มาพูดคุยไม่ได้พูดคุยอะไรหมายว่ามาเล่าสู่กันฟังว่าตอนนี้มีอะไรออกบ้าง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของ Jan 2025 ต้องพูด Jan ของ 2025 เราเริ่มที่ Panini ก่อนแล้วกัน เอานะวันที่ถ่ายนะฮะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งณวันที่ถ่ายปั๊บวัน 2 วันก่อนตัดต่อจะลงปุ๊บข้อมูลมันเปลี่ยนเลยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเอาณวันที่ถ่ายก่อนนะ ตอนนี้ Panini เนี่ยรออยู่ 2 รุ่น 1 รุ่นจะเป็นของ 23 24 เพราะฉะนั้นเอาของ 23 24 ก่อนแล้วกันก็คือรุ่นที่เรียกว่า High End คนไทยชอบก็คือในส่วนของ Immaculate หรือ Immac ที่คนไทยเรียกกันนี่เอง เพราะฉะนั้น Immac เหมือนที่บอกฮะจะเป็นของ 23 24 ย้ำอีกทีนะ Immac จะเป็น 23 24 ถึงแม้ตอนนี้เราอะเริ่มซีซั่น24 25 แล้วพูดง่ายซุปจะขอเรียกว่ารุ่นตกค้างแล้วกัน ซึ่งณวันที่ถ่ายเมื่อคืนเลย checklist ออกแล้ว ยังไม่ได้มีเวลามาจัดเป็นหมวดหมู่ดูเบื้องต้นแล้วฮะ แต่ว่า checklist เพิ่งออกเลยตอนแรกที่เขียนโน้ตไว้คือ checklist ยังไม่ออกด้วยซ้ำซึ่งหลาย ๆ ครั้งหลายปีซุปอาจจะทำวิดีโอวิเคราะห์ในส่วนของตัว Immac เลยก็ได้เพราะหลาย ๆ คนชอบไปทำเดี๋ยวจะแจ้งทีแล้วกันแต่ว่า Immac เพราะฉะนั้นออกเดือนหนึ่งแน่นอน วันที่ออกเองวันที่ออกเองนะตอนนี้นะ เคยตอนแรกจะเป็น 15 มกราเท่าที่เข้าใจตอนนี้ Immac นะ คือไม่ 24 มกราก็ 31 มกราก็คือบางที่บอกว่า 24 บางที่บอก 31 แต่ณวันที่ถ่ายเนี่ยเขายังไม่ได้ส่ง invoice ให้ซุปเลยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นได้ว่า 31 ก็ได้ แต่ว่าก็ยังอยู่ใน range ที่อาจจะ 24 เพราะว่าโดยปกติประมาณ 2 อาทิตย์ทุกคนจะได้ invoice ก่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ invoice ครับ แต่ว่าคือไม่ 24 มกราก็ 31 มกราซึ่ง Immac เองดูเบื้องต้นแล้วเหมือน on card อาจจะมีรุ่นเดียวคือในส่วนของ Signature Move มั้งจะไม่ผิด รุ่นที่เป็น booklet ซึ่งบางครั้งก็เคยน่าเกลียดใส่สติกเกอร์ก็มี แต่ดูแล้วรุ่นอื่นๆ น่าจะเป็นสติกเกอร์หมด ซึ่งก็แอบผิดหวังเพราะโดยปกติ Immac จะดังเรื่องการ on card รุ่นลายเซ็นที่มีพวก unparalleled แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อดูเบื้องต้น โดยที่ไม่วิเคราะห์ลึกเกินไปนะเผื่อเราทำคอนเทนต์แย่ก็คือว่า Duo Triple กับบางรุ่นที่ unparalleled อย่าง Mark of Greatness ค่อนข้างน่าสนใจ เอาแค่นั้นก่อนละกัน รุ่นที่ 2 ของ Panini แต่ว่าอันนี้เหมือนที่บอกฮะ อันนี้จะเป็น 24 25 ก็คือในส่วนของ Donruss Donruss 24 25 ซึ่งณจุดนี้วันที่เขาลงไว้นะฮะ ก็คือไม่ 31 มกราก็อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนกุมภาอันเนี้ยอีกเหมือนกันก็เลยมาอยู่ในตรงเนี้ยเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะออกเดือน 1 หรือเดือน 2 ณวันที่ถ่ายยังไม่มี checklist ครับ แต่ว่าจะมีทั้งในส่วนของ Hobby Box Hobby International แล้วก็ในส่วนของ Blaster นะฮะที่ซุ่มเริ่มเห็น3 sale sheet และที่จะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาว่ากันนะ เพราะนี่คือในส่วนของอัปเดตว่ารุ่นไหนออกบ้าง โดยปกติ Donruss จะเป็นรุ่นที่ดีในการตามหา rookie เพราะว่าราคากล่องไม่แรง การ์ดเยอะ แล้วก็มันมีพวกตัว optic ที่ถ้าได้ optic run ก็จะราคาค่อนข้างดีถ้า rookie คนนั้นเกิดนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือโดยปกติเพราะฉะนั้นอันนี้ภายนี้จะมี 2 รุ่นก็คือส่วนของ Donruss และส่วนของตัว EMAX ณวันที่ถ่ายนะครับ ในฝั่งของ Topps เองยังเงียบๆอยู่คำว่าเงียบๆคืออะไรของ 23 24 น่ะหมดไปแล้วโอเคมันมีออกโบมันมาแต่มันของเก่าที่ค้างมานานเราไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ว่า 23 24นะครบแล้ว Topps ออก 24 25 แล้วด้วยซ้ำก็คือในส่วนของ UC Flagship ที่เราเรียกว่า Flagship แล้วกันที่คนไทยเบรกไปบ้างแล้ว อันนั้นนะของ 24 25 ซึ่งโดยปกตินะฮะ หลังจาก Flagship ออกของ 24 25 มันก็จะเป็นเรียงกันนะ Chrome Museum Finest Merlin แล้วก็ Stadium Club โดยปกติจะเป็นอย่างนั้น แต่ณวันที่ถ่ายยังไม่ได้ประกาศเลยในห้าเนี่ยยังไม่มีวันยังไม่เห็นภาพตัวอย่าง ยังไม่เห็น sale sheet ยังไม่เห็นอะไรเลย แต่เชื่อดิตัดต่อชอบอะไรไม่รู้พอวันสองวันที่ตัดต่อ <laughs> มันจะมีแต่ณวันที่ถ่ายยังไม่มีเลยนะ แต่โดยปกติมันก็จะเรียงกันอย่างนี้ฮะ ที่มีที่เห็นก็คือเป็นพวก internet sale ที่มีประกาศแล้วครับอย่างเช่นตอนนี้เมืองไทยเปิด Deco กันอยู่ในส่วนของรุ่น internet sale อาจจะมีในส่วนของบาร์เซโลนา125 ปี อันนี้เราเห็นตัวอย่างการ์ดเราเห็น sale sheet มาแล้ว เห็นว่ามีข่าวลือว่าจะมีลิเวอร์พูลที่จะเฉพาะลิเวอร์พูลเลย อีกเซตหนึ่งเหมือนกันพวกอาร์เจนตินา team set ก็ยังไม่เห็น เพราะฉะนั้นพวกเขาเรียกว่า internet sale แล้วกันครับ ตอนนี้เห็นแค่บาซ่าที่มีข่าวนะฮะ Hobby ฝั่ง Hobby หรือฝั่ง main set ยังไม่เห็นเลยในส่วนของ Topps เพราะฉะนั้นทั้ง Panini ทั้ง Topps ช่วงนี้ดูเงียบๆอยู่แต่ว่าโดยปกติต้นปีมันเป็นช่วงเงียบอยู่แล้วมาฮะอันนี้ก็เลยเป็นไปได้ว่าทั้งสองบริษัทกำลังเตรียมตัวอยู่มากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ส่วนใหญ่มีข่าวลงข่าวลือ แต่ว่าที่น่าสนใจในส่วนของ Topps เองก็คือว่าเขายังจะเรียงหลังจาก flagship ในส่วนที่support ไปว่าไอ้ Chrome Museum Finest Merlin แล้วก็ Stadium Club ไหมเพราะว่า ปีหน้าคือ 25 26 อย่าลืมว่า Topps ได้ในส่วนของสิทธิ์ EPL ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะยัดเข้าไปยังไงดีในของปีหน้า เพราะปีหน้า Topps ก็จะมี product เยอะขึ้นจะออกรัวๆๆๆหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าปีนี้เอง fan set ก็ออกที่เรียกออกยับเลยก็ได้ไหมแบบบาซ่าลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลเบนฟิก้าซาวบวก team set ก็มีอะไรก็มีno idea เลยว่าตลาดจะเป็นประมาณไหนนะครับในการภายนี้เอง 25 26 เสีย EPL 24 25 ก็ยังไม่ประกาศนะว่า Prizm จะมาเมื่อไหร่จะมีรุ่นอื่นของ EPL ไหมผมได้บอกเดาว่าทั้ง 2 บริษัทกำลังเตรียมตัวกันอยู่อย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นอันนั้นคือในส่วนของ Topps อื่นๆ เห็นดาก้าปล่อยออกมาหน่อยนึงส่วนของนิวคาสเซิล23 24 แต่ว่ามันก็เป็นของที่ตกค้างของซีซั่น ที่แล้ว ต้องรอดูว่าดักก้าซีซั่นนี้จะเป็นยังไงเห็นว่าจะมีบาซ่าออกมาของซีซั่นนี้ ซึ่งมียามา on card ด้วย แต่ว่าเอาความเป็นจริงยามา on card เองก็มีในส่วนของ Mark of Excellence และของฝั่งท็อปเหมือนกัน เห็นข่าวว่าดักก้าจะมีเรอัลมาดริดจะมีลิเวอร์พูลแต่ก็เห็นแค่ข่าวที่เขาแจ้งส่งความมาหาซุปยังไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ว่าสิ่งที่สามารถอัปเดตได้ในส่วนของดักก้าหรือ Cardhobby เองก็คือ ปีนี้งานจะขยับขึ้นมาเร็วขึ้นนะ วันที่นี่ที่เขาแจกซุปมาเหมือนจะเดือนตุลานะครับ ไม่รู้เขาอนุญาตให้ซุปแจ้งวันหรือยัง แต่ว่างานที่มาเก๊าที่มีมา 2 ปี ปีนี้ปีที่3ครับจะขยับขึ้นมาเป็นเดือน 10 ถ้าเขาอนุญาตให้ซุปพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้เดี๋ยวซุปจะแชร์ให้ฟังแล้วกัน แต่ว่าเขาแชร์ เดือนมาแล้ว ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นช่วงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดเนี้ยอันนี้คือในส่วนของอัปเดตของเดือน Jan ครับ ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณนี้อีกเพิ่มเติมอะไรช่วยรบกวนคอมเมนต์มาข้างล่าง อยากให้ทำคอนเทนต์ประเภทไหนก็รบกวนคอนเทนต์มาข้างล่างเหมือนกัน รวมไปถึงถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ฮะกดไลค์ให้กดแชร์ให้หน่อยคนจะได้เห็นเยอะขึ้นก็จะดีครับ คนพูดจะได้มีกำลังใจถูกไหมฮะแต่สำคัญสุดเลย 2 เรื่องเหมือนซูบอกตอนแรกครับ คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย กับฝากนะครับ ติดตามโซเชียลจริงเพราะเรามีของแจกเยอะเรามีอะไรเพียบเลย เพราะฉะนั้นสำคัญจริง ๆ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ